ครับสวัสดีครับมื่อใี้กินเข่าครับมี้สาวเม็ดครับขอใหกินสองคนต<อ>ับมะฮู้งครับผัดมีมีผักหลายอย่างครับมื่อนี้กินเขา่าร่วมกันครับกข้าวอันยอดครับ เอากระเทียไปทำมอเอ้าแกเลีอบาเลยนยแกเอาไปอบนยเอาไปอบทำมหมอนทำมุองมอนน้องเป็นแบงแบ่ดเ ต,ต้มเตหมูครับเนี่ยเจี๊ยบเจีๆครับห้อนหอนนะครับอขอบด้วยลงดู then, ด้ยนนอัน่ผัดเค็มไหมโอ้ยผัดเค็มไม่ไกลหรอกรเสานี่ยเยอะ มีมแต่รับนี่พัดมี กินน้ำใหม่ก็ได้อันเป็ดแดดก็พอย่างมาล่กย่างมายังก็เป็ดแดดเ๊ะจับกใส่นี่น้ำใหน่มาจบใส่หมูใครัดเมี่ยวมึงแม่ออก เงี uhm, ้เ <bom> ง <cup> ี้ยเกือมันเป็นใหญ่น่ะไ่องผ่อนงช่หมนม่แน่บ่ก็แงนจนี่แเะบ็อ้ำจำเจงเสร็มก็มีเงเสร็มบ่อุ้มก็ไปมีน้ำฮะฮวงแล้วก็ปุ่นพี่น้องหน้าแทบแจ ตำหงตวตำบหงงแห้แงๆคนตกคนจะเศร้นาน้ำคนจะตัวมาจะตำบงแห้งคนั้นอะบาง thế có điên đấy không? không có riêng mà không có thì nó đi không

นี่ได้ได้เออแล้วไม่กินอัดมีแล้วคุณได้กล่พัดมีหรือเรล่าเพ่อะหนาบ้าน น้าเวนั่นลิปนีไปทำนี่เราไปนองกิปนหนาก็พอกันไหมครับวัสดีครับ